วิธีเอาสินค้า Youpik ลงขายใน TikTok สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ จะมาแนะนำวิธีการเอาสินค้าของ Youpik เนี่ยนะครับไปลงขายใน TikTok นะครับ ตอนนี้ Youpik เขามีฟีเจอร์ใหม่นะครับเขาเรียกว่าฟีเจอร์ You Choice TikTok นะครับ คือเอาสินค้าในแอปพลิเคชันของ TikTok เนี่ยไปลงวางขายได้เลย ทีนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้ว่าแอปพลิเคชัน TikTok นี่คืออะไร TikTok ก็เป็นแอปพลิเคชันลูกนะครับ หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครือของอ่า Lazada อ่ะต้องบอกอย่างนั้นเป็นในเครือ ตอนนี้เขากลับมาเป็นเครือ Lazada อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเหมือนทำเป็น Affiliate ได้ทำ Dropship ได้เหมือนกันนะครับ แต่แยกจากตัว Lazada Affiliate นะครับ อันนี้เป็นแอปอีกหนึ่งแอปที่เขาทำมาคู่กันนะ เหมือนเหมือนแบบเอามาแย่งเอามาแบ่งฐานลูกค้า แต่ข้อดีคือเราสามารถรับรายได้จากการที่เพื่อนเราแนะนำเพื่อนไปเพื่อนเรามาซื้อสินค้า แล้วเพื่อนไปแนะนำเราได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยเรื่องของแผนรายได้ ให้เพื่อนๆดูใต้คลิปนี้ ดูใต้คลิปนี้เลย โอเคไหมนะครับ ไปศึกษาดูนะครับ สนใจก็สมัคร เพราะวันสมัครฟรีแล้วคุณช็อปสินค้าเองก็ได้ หรือคุณจะเอาสินค้าในเครือของ Lazada ของ Youpik ไปโพสต์หรือโปรโมทก็ได้ ซึ่งไปเรียนในกลุ่มสอนมีกลุ่มสอนอยู่นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการเอาสินค้าจาก Youpik เนี่ยนะครับไปลงใน TikTok นะ เอาสินค้าจาก Youpik ไปลงใน TikTok นะครับ ใครยังไม่มีดาวน์โหลดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โอเคไหมอ่ะเข้าไปที่ TikTok ก่อนไปเข้าไปที่ Youpik ก่อนนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่แอปพลิเคชันของ Youpik เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับแอปพลิเคชันของ Youpik นะครับเอ่อถ้าหน้านี้อ่ะดูที่หน้าหน้า Home นะหน้า Home นะครับเพื่อนๆอันนี้ผมอยู่ที่หน้า Home เห็นไหมครับ อันนี้คือคอมมิชชั่นนะครับที่เราเราได้รับ อันนี้เป็นคอมมิชชั่นของตัวเราที่เราได้รับ แล้วก็สินค้าเนี่ยเห็นไหมครับ สินค้าจะเป็นของเครือ Lazada เห็นไหมมีค่าคอมมิชชั่นสูงด้วย แล้วก็จะมีของ Youpik มันจะมีหมวด สอง หมวดของ Lazada กับของ Youpik นะครับ เออเราเลือกขายได้ เห็นไหมได้รับค่าคอมจาก Lazada ในสูงสุดคือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วเราก็เลือกเอาสินค้าไปโปรโมทไปโพสต์ได้นะครับ ซึ่งวิธีการโปรโมทหรือว่าการโพสต์เนี่ยมีสอนในกลุ่มปิดของ Youpik อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปไว้ในในในคอร์สเรียนแล้วก็คลาสเรียนด้วยของอคอร์สสร้างรายได้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเราไม่ได้เขาเรียกมันสมัครมันไม่มีค่าสมัคร สมัครเสร็จซื้อสินค้าเองก็ได้เป็น Youpiker แล้วไงผมก็มองว่าเอ้ยคุ้มอ่ะอันเนี้ยอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการนะครับ เอาไปโปรโมทนะครับยังไงให้เราไปที่หน้า Home ไปที่หน้าเอ้ยหน้าบัญชีของเรา หน้าบัญชีของเราอันนี้นะครับเพื่อนๆนี่หน้าบัญชีของเราอันนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้ามา ในเนี้ยมันจะบอกว่าเรามีคอมมิชชั่นเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้รอถอนเท่าไหร่ อันนี้คือรอคอมมิชชั่นรอคอมมิชชั่นรอถอนนะครับ เราสามารถถอนได้ แล้วตอนนี้แอปพลิเคชัน Youpik ถอนเงินได้ทุกวันนะครับ ขอให้ไม่เป็นวันหยุดนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเงินคืนที่อนุมัติแล้วนะนี่รอรออนุมัติอีกนะครับ เห็นไหมเท่ากับว่าเราจะมีคอมมิชชั่น ตอนนี้ผมรออนุมัติเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเห็นไหมครับ เออถามว่าแล้วใครเป็นคนขายก็คือเราขายเองสมาชิกเราขายเราได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยเขาจะมีแผนรายได้แต่หลายๆคนบอกมันก็จะเป็นแบบเครือข่ายหรือขายตรงไหมอันนี้เราต้องไปศึกษาข้อมูลเพราะว่ามันไม่ได้มีการรักษายอดอะไรนะครับมันก็เหมือนเป็นการซื้อซื้อรายได้ซื้อสินค้าแล้วก็คนที่ แนะนำก็มีค่าคอมมิชชั่นจากการที่เหมือนเป็นค่าสอนงานค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่มุมมองของแต่เพื่อนๆแล้วกันแต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีค่าอ่ามันไม่มีการรักษายอดมันไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับใครอยากซื้อก็ซื้อใครอยากจะช็อปก็ช็อปนะครับแต่ทุกการซื้อหรือการช็อปของตัวเองเราได้เงินคืนหรือถ้าเพื่อนเราซื้อหรือช็อปเราก็มีโอกาสได้รับค่าคอมจากการที่เพื่อนๆเราช็อปเหมือนกันนะครับแค่นั้นเองอ่ะโอเคไหมอ่ะย้อนออกมานะครับทีนี้มาดูต่อแล้วเราจะเอาสินค้าในเอ่อ Youpik เนี่ยนะครับไปโพสต์ใน TikTok ยังไงก็ให้เราเลื่อนลงมาเห็นไหมครับมันจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่านะครับ You Choice TikTok เห็นไหมครับ You Choice TikTok แต่ว่าตรงนี้จะต้องคนที่จะเอาไปโพสต์ได้เนี่ยจะต้องมียอดผู้ติดตามนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ยอดผู้ติดตามคืออะไรนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับมียอดผู้ติดตามไหมอย่างของผมมีผู้ติดตามตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ นี่คือสมาชิกทั้งหมดนะครับแล้วก็สมาชิกของตัวผมเองเนี่ยมีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เห็นไหมครับ นี่เลย หนึ่งพันหกร้อย ผมก็เลยจะเปิดฟีเจอร์นี้ได้เห็นไหมครับ คือแค่ใครสมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของเราเนี่ยถือเป็นหนึ่ง หนึ่งรหัสแล้วเพราะมันสมัครมันโหลดฟรีสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยคุณคุณสมัครเข้ามาแล้วคุณจะไม่ไม่ซื้อสินค้าก็ได้แต่ถ้าคุณอยากซื้อสินค้าคุณไปซื้อช่วงโปรมันจะถูกเพราะว่าช่วงโปรมันจะถูกกว่าใน Lazada กับเนี่ยกว่าใน Shopee บางบางรายการนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกรายการบางรายการจะถูกกว่าอ่ะย้อนออกมาในส่วนของบัญชีอันนี้ผมให้ละเอียดนิดนึงนะเดี๋ยวหลายๆคนจะได้ไม่งงนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่ You Choice You Choice TikTok นะตรงนี้นะครับอ่ะคลิกเข้าไป นะครับพอเราคลิกเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าจะมีสินค้าของเอ่อ Youpik เยอะเลยคุณอยากขายอะไรล่ะคุณสามารถเอาไปขายได้เลยสมมุติว่าผมอยากขายกระเป๋า หรือว่าเราอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะหน่อยอะผมอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะหน่อยมันจะมีโหมดของค่าคอมมิชชั่นสูงนี่ คอมมิชชั่นสูงเป็นเงินบาทเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเรื่องของราคาเรื่องของสินค้าขายดีอ่ะมีสินค้าขายดีมีเรื่องของราคาเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะดูว่าเอ้ยเราอยากถ้าเราอยากขายได้แบบง่ายๆไวๆอันนี้มันก็จะมีเห็นไหมครับ เอาแบบอยากขายง่ายขายไวอันนี้คือเขาเลือกสินค้ามาให้แล้วนะอ่ะคอมสูงแล้วก็เลือกคลิกที่คอมสูง เห็นไหมครับมันก็จะมีคอมมิชชั่นสูงมาให้เรานี่ อ่ะสมมติผมจะเอาหลอดไฟแล้วกันผมอยากเอาหลอดไฟนี้ไปขายนะนี่นะผมก็คลิกเข้าไปเห็นไหมค่าคอมมิชชั่น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะนี่คอมมิชชั่น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับอันนี้ได้กำไรอันนี้คือเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ ก็คือร้อยเอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นะครับ ถ้ามีการซื้อนะ อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยขายไปแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมขายไปแล้วนะร้อยกว่า เอาอันนี้ดีกว่าขายไปแล้วร้อยกว่าชิ้นนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมให้เราเลือกดูได้นะครับว่ามันมีการขายสินค้าไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเราเลือกได้นะครับ เนี่ยสินค้ามันดูก็ดูสวยดีดูน่ารักเห็นไหมเราก็เลือกดูได้นะครับ เออสินค้าตัวไหนมีการขายไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็เลือกได้นะเห็นไหมเนี่ยเราเลือกปริมาณการขายเห็นไหมครับเนี่ย เราอยากเอาไปโปรโมทเห็นไหมครับเอาไปไปโปรโมทได้เลยเห็นไหมเขาจะมีเลยว่ายอดขายเท่าไหร่ อ่ะโอเคไหมอ่ะคราวนี้ผมจะเลื่อนมาข้างบนนะครับผมจะเอาไดเนี่ยไปโพสต์ละผมก็คลิกเข้าไปคือไม่ต้องคลิกเข้าไปก็ได้นะเห็นไหมครับเรากดตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับหรือเราจะกดเข้าไปดูข้างในอยากดูข้อมูลกดเข้าไปนะครับพอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลสินค้าขึ้นมาซึ่งเราสามารถคัดลอกลิงก์อันนี้ ไปใช้งานได้อ่ะกดคัดลอกลิงก์ไปเลยกดคัดลอกลิงก์ไปแล้วนะครับทีนี้เสร็จแล้วไปไหนต่อเสร็จแล้วไปที่ TikTok ของเรา ไปที่ TikTok ของเราแล้วก็ไปที่ ในส่วนของอะไรครับ TikTok ของเรานั่นเองอ่ะ เสร็จแล้วไปไหนต่อเสร็จแล้วพอเราเข้ามาตรงนี้ให้เข้าสู่ระบบให้เราคลิกเข้าสู่ระบบ พอเราคลิกเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือผมคลิกเข้าสู่ระบบแล้วนะ เสร็จแล้วให้เราไปที่การจัดการจัดการ showcase หาคำว่า showcase นะถ้าของของใครเป็นภาษาอังกฤษให้หาคำว่า showcase นะครับให้เราคลิกเข้าไปครับ อ่ะพอเราคลิกเข้ามาแล้วมันจะมีคำว่าเพิ่มสินค้าเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ผมเอาสินค้ามาเพิ่มแล้วเห็นไหมนี่เอามาเพิ่มแล้วนะครับอ่ะกดเพิ่มเข้าไปนะครับกดเพิ่มเข้าไปเลยกดเพิ่มสินค้าทีนี้พอเรากดเพิ่มสินค้าสินค้าตรงนี้มันก็จะมีลิงก์เห็นไหมครับเป็นลิงก์ของใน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 ที่จะมีอยู่ใน TikTok นะครับเพื่อนๆอ่ะเสร็จแล้วผมก็เอาลิงก์เนี่ยที่ผมคัดลอกเมื่อกี้นะครับมาวางตรงนี้ อ่ะวางลงไปเห็นไหมครับวางลงไปพอเราวางเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนี่รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆเห็นไหมมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาเห็นไหมนี่เห็นไหมครับโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยคือถือว่าโอเคเลยแหละระดับหนึ่งเสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มตรงนี้ได้เลย นะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะระบบมัน search ให้อัตโนมัติแล้วเจอเพราะว่าสินค้าตรงนี้เนี่ย Youpik เขาเอามาลงเอาไว้ในตะกร้าของ Youpik อยู่แล้วเข้าใจไหมครับแล้วถามว่าแล้วเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นตรงไหนคอมมิชชั่นเราจะได้รับจากในส่วนของการกดซื้อใน TikTok ก็จะเป็นค่าคอมขึ้นใน TikTok นะครับเพื่อนๆแต่คราวนี้เหมือนเราว่าเราเอาสินค้าเนี่ยจากแอปเนี้ยในในใน Youpik เนี่ยที่มีการเลือกมาไว้เอามาไว้ที่ในนี้เห็นไหม Affiliate Partner Youpik เห็นไหมเขาเป็นแอปแอปเป็น Affiliate เป็น Partner อ่ะพอเพิ่มเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้ตรงนี้นะครับให้กดปิดไป แล้วก็กดย้อนออกมา กดย้อนไปนะครับไปดูซิว่าสินค้าเรามาแล้วหรือยังอ่ะมีการผิดปกติอ่ะเดี๋ยวลองเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกไปเข้ามาอีกทีหนึ่งดูซิว่าได้ไหมอ่ะมาแล้วเห็นไหมครับนี่เลยนะครับก็อาจจะมี error บ้างอะไรบ้างแต่ว่ามาแล้วเห็นไหมครับตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมเขาจะเขียนว่า Affiliate Partner แปลว่าตอนนี้ Youpik เขามาจับจับหรือมาทำความร่วมมือเอาจริงๆผมว่าคือ Youpik ก็เป็นแอปจีน Lazada ก็เป็นแอปจีน แล้วก็อะไรครับ TikTok ก็เป็นแอปจีน ผมมองว่าเขาอาจจะก็คือเขาเป็นพันธมิตรกันอ่ะเขาเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วเอาง่ายๆถ้าถามผมนะนะครับดูจากรูปทรงแล้วอ่ะเอาก็มาลงอ่ะสมมติถ้าเราอยากเอาตัวอื่นมาลงอีกเพิ่มอีกได้ไหมอ่ะเราเปิดหน้านี้ไว้เลยแล้วเราอยากเอามาเพิ่มอีกอ่ะเราเข้าไปที่ Youpik สมมุติว่าผมอยากได้สินค้าตัวอื่นที่ได้เมื่อกี้ผมเห็นมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งน่ารักใช่ไหมครับแล้วผมอยากเอามาลงขายใช่ไหมอ่ะในอย่างกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็ขายไปแล้วต้องสองร้อยกว่ารายการแต่ว่าผมอยากได้กระเป๋าใบนี้น่ารักดีนี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยผมก็กดเข้าไปนะครับอันนี้ผมกดจากข้างหน้าเลยทีนี้ผมกดคัดลอกจากข้างหน้านะไม่เข้าไปข้างในละนะครับกดคัดลอกจากข้างหน้านะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ TikTok แล้วก็กดเพิ่มคราวนี้กดเพิ่มสินค้าแล้วก็เอาลิงก์มาวางเอาลิงก์มาวางนะครับแล้วก็วางลงไปอ่ะเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งให้มันขึ้นสีเขียวอ่ะเขียวแล้วนะครับพอเขียวแล้วทีนี้เราก็รอแล้วเราก็กดเพิ่มไปนะครับกดเพิ่มไปอ่ะให้เรียบร้อยตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับก็รอพอเสร็จแล้วให้เรากดปิดออกไปกดถอนออกไปนะครับถ้ายังไม่ขึ้นก็แปลว่ายังไม่มาแต่ถ้าขึ้นแล้วก็มาแล้วเห็นไหมเป็นแบบนี้แล้วสินค้าจะไปโชว์อยู่ตรงไหนสินค้าก็จะมาอยู่ที่ข้างหน้าใน TikTok ของเราแบบนี้นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆทีนี้หน้าที่ของเราคืออะไรก็ต้องไปทำคลิปนะครับก็ต้องเข้าไปทำคลิปเนี่ยเห็นไหมนะครับก็สามารถที่จะกดซื้อกดอะไรได้เลยเห็นไหมนี่คืออยู่แอปอยู่ใน TikTok อยู่แล้วเห็นไหมนะครับมีคลิปวิดีโอมีอะไรให้ดูด้วยนี่แจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับแจ๋วไหมอ่ะก็ลองไปเล่นกันนะครับอันนี้แวะมาประชาสัมพันธ์ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้ติดตามช่องนายตุ๊กนะครับใน TikTok นะฝากติดตามช่องนายตุ๊กใน TikTok ด้วยนะครับโอเคไหมอ่ะแล้วใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Youpik ก็สามารถดาวน์โหลดนะครับได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใครที่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน Youpik เสร็จแล้วทักมาใน ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะดึงเข้าไปในกลุ่มแล้วเพื่อนๆก็ไปเรียนในกลุ่มได้เลยนะครับโอเคไหมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมก่อนจบฝากด้วยช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด TikTok นะครับช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ